เธอถูกเยาะเย้ยและถูกถ่มน้อยลายโดยผู้หญิงรวยที่หยิ่งโสถูกปฏิบัติเหมือนเป็นเพียงผงฝุ่นทุกคนหัวเราะจนกระทั่งสามีมหาเศรษฐีของเธอมาถึงและเมื่อเขาพูดทั้งสถานที่กลายเป็นเงียบสิ่งที่เขาทำต่อมานั้นไม่มีวันลืม ให้ฉันช่วยคุณถือถุงนะคะเอ็มมากล่าวอย่างอบอุ่นขณะเข้าไปหาผู้หญิงสูงอายุที่กำลังดิ้นรนกับถุงช้อปปิ้งหลายใบที่มุมทางม้าลายใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นของผู้หญิงคนนั้นสว่างขึ้นด้วยความขอบคุณเมื่อเอ็มมารับถุงที่หนักกว่าอย่างนุ่มนวลขอให้พระเจ้าอวยพรคุณเจ้ากระดูกเก่าแก่นี่ไม่เหมือนเด อีมาแล้วผู้หญิงคนนั้นกล่าวเสียงของเธอบรรจุภูมิปัญญาหลายทศวรรษเมื่อไฟทางม้าลายเปลี่ยนเป็นสีเขียวเอ็มมาค่อยๆนำผู้หญิงสูงอายุข้ามถนนปรับจังหวะตามความช้าของเธอโดยไม่มีร่องรอยของความใจร้อนแม้แต่น้อยมีบางอย่างที่สงบและมีศักดิ์ศรีในตัวเอ็มมา ความมั่นใจที่อ่อนโยนที่แผ่ออกมาจากภายในมากกว่าสัญญาณภายนอกของความมั่งคั่ง ขณะขับเฟอร์รารี่สีแดงเป็นประกาย ลอเรน บาสเกสกำลังเคาะเล็บที่ทำมานิเคียไว้กับพวงมาลัยหนังแว่นตากันแดดดีไซเนอร์ของเธอไม่สามารถซ่อนความรำคาญที่วิ่งผ่านใบหน้าของเธอขณะที่เธอมองคู่นั้นค่ะ มาถนนอย่างช้าๆเร็วเข้าสิลอเรนบ่นสร้อยข้อมือเพชรของเธอจับแสงแดด ขณะที่เธอโบกมืออย่างใจร้อนบางคนมีที่ที่สำคัญต้องไปดวงตาของลอเรนเหลือบมองรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของเอมม่าในโลกของลอเรนโลกของงานกาล่าการกุศลงานเลี้ยงบนเรือยอชต์และคลับสังคมชั้นสูงคนที่แต่งตัวแบบเอมม่าไม่ใช่พนักงานก็หลงทางความเป็นไปได้ที่ใครบางคนจะเลือกความเรียบง่ายมากกว่าความโอ้อวดนั้นเกินความเข้าใจของเธอจากความปลอดภัยของรถหรูของเธอลอเรนไม่มีทางรู้เลยว่าผู้หญิงที่เธอกำลังจะเผชิญหน้านั้นแต่งงานกับอีธานโซเรสซึ่งอาณาจักรการ เงินทุนของเขาควบคุมบริษัทมูลค่าหลายพันล้านทั่วอเมริกาใต้ และที่อื่นๆแหวนแต่งงานธรรมดาที่มือซ้ายของเอมม่าเครื่องประดับชินดิยูที่เธอสวมได้รับการออกแบบโดยสามีของเธอเอง สัญญาณแห่งความรักของพวกเขาที่ไม่จำเป็นต้องอวดอ้างเมื่อเอมมาและผู้หญิงสูงอายุไปถึงอีกฝั่ง ในที่สุดความอดทนของลอเรนกำลังจะหมดจุดประกายการเผชิญหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในขณะที่เอมมาและผู้หญิงสูงอายุเดินถึงทางเท้าแตรของเฟอร์รารี่ของลอเรนดังกัง ว่าในบ่ายที่สงบของอิปาเนมาเสียงที่รุนแรงทำให้คนเดินเท้าหลายคนสะดุ้งรวมถึงผู้หญิงสูงอายุที่จับแขนเอมมาเพื่อพยุง ในที่สุดลอเรนตะโกนขณะเลื่อนกระจกลงบางคนมีนัดหมายจริงๆที่ต้องตรงต่อเวลาเสียงของเธอมีน้ำเสียงที่น่ารำคาญอย่างเฉพาะเจาะจงของสิทธิพิเศษที่ดูเหมือนจะเรียกร้องให้โลกยอมตามตารางเวลาของเธอเอมมาหันกลับสายตาของเธอพบกับลอเรนด้วยความมั่นคงที่ไม่คาดคิดและบางคนมีความมีมารยาทที่จะหยุดให้คนที่ไม่ได้อยู่ในรถหรูสองตันคำตอบง่ายๆนี้ดูเหมือนจะทำให้ลอเรนโกรธมากขึ้นเธอจอดเฟอร์รารีกระทันหันไว้ริมทางเท้าอย่างราคาแพงส่งเสียงดังกับทางเดินหัวหันมาขณะที่เธอออกจากรถเหมือนเมฆพายุในรองเท้าส้นสูงดีไซเนอร์และชุดสูทผ้าไหมที่คงมีราคาแพงกว่าค่าเช่ารายเดือนของคนส่วนใหญ่คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครลอเรนเรียกร้องขณะเดินเข้าไปหาเอ็มมาด้วยความมั่นใจของคนที่ไม่เคยถูกพูดว่าไม่ตลอดชีวิตผู้ใหญ่ของเธอหรือสิ่งที่งานการกุศลเล็กๆน้อยๆของคุณทำให้ฉันเสียเวลาเธอโบกมือดูถูกเหยียดหยามต่อผู้หญิงสูงอายุที่ถอยหลังเอ็มมาหายใจออกอย่างรวดเร็วสั่นหัวขณะที่เธอนำผู้หญิงสูงอายุไปที่ม้านั่งใกล้ๆฉันใหม่ นารู้และพูดตรงๆฉันไม่สนใจแต่ฉันรู้ว่าไม่มีเงินจำนวนไหนที่จะแก้ไขนิสัยที่เน่าเปื่อยได้ ฝูงชนเริ่มก่อตัวดึงดูดโดยเสียงที่ดังขึ้นและท่าทางที่โอ้อวดของลอเรนจากร้านกาแฟใกล้ๆผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าดีไซเนอร์ที่เข้าคู่กัน เพื่อนของลอเรนเบียงกาวิ่งเข้ามาร่วมการแสดงลอเรนที่รักเกิดอะไรขึ้นเบียงกาถามสายตาของเธอเลื่อนไปตามเอมมาด้วยการประเมินที่ฝึกมาของคนที่วัดมูลค่าตามรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวคนคนไม่สำคัญคนนี้ตัดสินใจว่าการขวางทางจราจรสำคัญกว่าการเคารพเวลาของคนอื่นลอเรนพูดเยาะเย้ยราวกับว่าการกระทำที่มีความเห็นอกเห็นใจง่ายๆของเอมมาเป็นการดูหมิ่นส่วนตัวเอมมาพับแขนสีหน้าของเธอไม่หวั่นไหวสิ่งเดียวที่ฉันไม่เคารพคือภาพลวงตาของคุณที่ว่าโลกหมุนรอบตัวคุณลอเรนหัวเราะ เสียงที่ปราศจากอารมณ์ขันที่แท้จริงเอาละคุณก็เป็นแม่เทเรซาในเสื้อผ้าราคาถูกสินะคนแบบคุณควรอยู่ในย่านที่เหมาะสม คนดูหลายคนแลกสายตาอย่างอึดอัดแก้มของเอมมาแดงเล็กน้อยแต่ท่าทางของเธอยังคงมีศักดิ์ศรีคุณไม่สามารถตัดสินว่าคนควรอยู่ณที่ไหนลอเรนและถ้าเงินเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้โลกของคุณอยู่รวมกันฉันเสียใจสำหรับคุณ โอ้ได้โปรดเบียงกาเข้ามาขัดจังหวะเก็บคำคมจากปฏิทินให้กำลังใจของคุณไว้เถอะคุณรู้ไหมว่าสร้อยคอนี้ราคาเท่าไหร่ เธอชี้ไปที่ร้านเพชรฝั่งตรงข้ามถนนมากกว่าที่คุณจะหาได้ในหนึ่งทศวรรษ ฉันว่านะเอ็มมาหัวเราะเบาๆเอียงหัวถ้าฉันเริ่มวัดคุณค่าของตัวเองด้วยของประดับราคาแพงเหลือเกินคุณมีอนุญาตจากฉันที่จะตบฉันให้กลับมาสติลอเรนเข้ามาใกล้ขึ้นบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเอมมาบางทีคุณควรจะแล้วคุณอาจจะเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงมีค่าในโลกนี้และบางคนแค่กินที่ฝูงชนใหญ่ขึ้นสมาร์ทโฟนปรากฏขึ้น เมื่อผู้คนรู้สึกว่าดราม่ากำลังเพิ่มขึ้นเอมมายืนหยัดปฏิเสธที่จะถอยหลังแม้จะมีท่าทางข่มขู่ของลอเรนฉันเข้าใจหลายอย่างเอมมากล่าวอย่างเย็นชาเช่นว่าคนที่มีทุกอย่างยังสามารถว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ข้างในได้อย่างไรบางอย่างในการท้าทายที่สงบของเอมมาดูเหมือนจะตัดได้สุดท้ายของการยับยั้งชั่งใจของลอเรนใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและก่อนที่ใครจะตอบสนองเธอทำสิ่งที่คิดไม่ถึงเธอถ่มน้ำลายตรงหน้าเอมมาฝูงชนอ้าปากค้างเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งเมื่อการกระทำที่น่าตกใจของความไม่เคารพบันทึกในทุกคนที่อยู่ ที่นั่นเอมมายังคงนิ่งอย่างสมบูรณ์แบบความอับอายเผาไหม้บนใบหน้าของเธอเมื่อหยดน้ำไหลลงแก้มของเธอนี่คือสิ่งที่ฉันคิดเกี่ยวกับบทเรียนปรัชญาเล็กๆน้อยๆของคุณลอเรนพูดอย่างมีชัยชนะเอมม่าค่อยๆเช็ดหน้าด้วยผ้าเช็ดหน้าที่พยางที่ตกใจเสนอให้เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นบางอย่างได้เปลี่ยนไปในสายตาของเธอไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นความมุ่งมั่นที่สงบที่ทำให้แม้แต่ลอเรนลังเลชั่วขณะคุณเพิ่งแสดงให้ทุกคนที่นี่เห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหนแน่ๆเอมมากล่าวเสียงของเธอตัดอากาศเหมือนเหล็กห่อด้วยผ้าไหม และเชื่อฉันเธอไม่มี สิ่งใดที่คุณเป็นเจ้าของที่จะไถ่ถอนสิ่งนั้นได้ในขณะนั้น เสียงคำรามที่โดดเด่นของเครื่องยนต์ที่ทรงพลังดึงความสนใจไปที่ถนนด้านหลังพวกเขาเบลลี่สีดำที่สง่างามกับกระจกสีเข้มจอดเงียบๆริมทางเท้า แม้ว่าลอเรนจะหมกมุ่นกับช่วงเวลาแห่งชัยชนะที่รับรู้ของเธอมากเกินกว่าจะสังเกตการมาถึงของมันบรรยากาศเปลี่ยนไปเมื่อประตูของเบลลี่สง่างามเปิดออกเวลาเองดูเหมือนจะหยุดเมื่อร่างสูงโผล่ออกมา การเคลื่อนไหวของเขาตั้งใจและ มีระเบียบอีธานมอร์แกนลงมาที่ทางเท้าชุดสูทอิตาลีที่ตัดเฉพาะของเขาตัดกันกับชุดชายหาดสบายๆของอิปาเนมาแต่เขากลับเหมาะสมกว่าใครๆที่ที่นี่มันไม่ใช่ความมั่งคั่งของเขาที่สั่งการความสนใจมันคือการมีอยู่ของเขาดวงตาสีเหล็กน้ำเงินของเขาสำรวจฉากด้วยความแม่นยำที่คำนวณไว้ของคนที่คุ้นเคยกับการประเมินสถานการณ์ในไม่กี่วินาทีฝูงชนถอยห่างโดยสัญชาตญาณเมื่อเขาเข้ามาใกล้การสนทนาตายกลางประโยคเอ็มมายืนนิ่งอย่างสมบูรณ์แบบศักดิ์ศรีของเธอยังคงไม่บุบสลายแม้จะมีความอับอายที่ยังมองเห็นได้บนใบหน้าของ เนเธอร์ดวงตาของอีธานพบเธอก่อนการแลกเปลี่ยนความเงียบผ่านระหว่างพวกเขาที่บอกมาก จากนั้นสายตาของเขาเคลื่อนไปยังลอเรนแข็งทันทีนี่คือภรรยาของผมที่คุณเพิ่งถ่มน้ำลายเขาประกาศเสียงของเขาสงบแต่ดังไปทั่วกลุ่มที่เงียบลงด้วยความชัดเจนที่สมบูรณ์แบบสีหน้าที่มีชัยชนะของลอเรนแข็งทื่อแล้วพังดวงตาของเธอเคลื่อนจากเอมมาไปยังอีธานการรับรู้ทำให้เกิดความชัดเจนที่น่าสยดสยองคุณมอร์แกนฉันไม่ทราบลอเรนพูดตะกุกตะกักกระเป๋าถือดีไซเนอร์ของเธอเกือบจะลื่นจากมือที่สั่นเทาของเธอข้างๆเธอเบียงกาหน้าซีดอย่างเห ฮอนได้ชัดลอเรนเธอกระซิบอย่างเร่งด่วนขณะดึงแขนเสื้อของเพื่อนนี่คืออีธานมอร์แกนอีธานมอร์แกนนะ สมาร์ทโฟนที่เคยบันทึกการเผชิญหน้าลดลงอย่างให้เกียรติผู้หญิงสูงอายุที่เอ็มมาช่วยข้ามถนนพยักหน้าอย่างมีปัญญาราวกับว่าเธอคาดการทั้งหมดนี้ไว้ใบหน้าที่แต่งหน้าอย่างสมบูรณ์แบบของลอเรนบิดเบี้ยวขณะที่เธอดิ้นรนเพื่อประมวลผลการพลิกผัน ที่ทำลายล้างของเหตุการณ์นี้ มันเป็นความเข้าใจผิดที่เลวร้ายเธอพยายามเสียงที่เคยเป็นผู้มีอำนาจตอนนี้ลดลงเหลือเสียงกระซิบอ้อนวอนอีธานยกมือเล็กน้อยทำให้เธอเงียบทันทีชัด และเชื่อว่าฉันเห็นพอแล้ว เขากล่าวขณะถอดเสื้อแจ็คเก็ตและวางอย่างนุ่มนวลบนไหล่ของเอมม่าและทุกคนก็เช่นกันความหมายของคำพูดของเขาล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนฟ้าร้องก่อนฟ้าผ่า ทุกคนรู้ว่าพายุกำลังมาฝูงชนกลายเป็นความเงียบทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้ชายที่เพิ่งลงจากเบลลี่สีดำอันสง่างามอีธานมอร์แกนและจากไฟที่เย็นเยียบในดวงตาของเขาชัดเจนว่าเขาไม่ได้มาเพื่อเจรจาเขาเดินไปหาพวกเขาด้วยความสงบที่น่ากลัวกว่าความโกรธเมื่อ เขาพูดเสียงของเขาเบามีระเบียบแต่ทุกพยางค์บรรทุกน้ำหนักของการตัดสิน บอกฉันสิลอเรนเขากล่าวสายตาสีน้ำเงินของเขาทิ่มแทงเธอเหมือนใบมีดการทำให้คนแปลกหน้าอับอายทำให้คุณรู้สึกมีอำนาจหรือการถ่มน้ำลายใส่หน้าผู้หญิงทำให้คุณรู้สึกสำคัญหรือเพราะจากที่ฉันยืนทั้งหมดที่ฉันเห็นคือผู้หญิงที่สิ้นหวังกำยึดโลกที่ไม่เคารพเธออีกต่อไปลอเรนสะดุ้งแต่ก่อนที่เธอจะฟื้นตัวอีธานหันความสนใจไปที่เบียงกาและคุณเขาพูดต่อกระตือรือร้นที่จะหัวเราะเยาะเย้ยทำลายผู้หญิงอีกคนบอกฉันสิเบียงกานั่นคือชื่อของคุณใช่ไหมมันคุ้มค่าหรือเพราะในอีกประมาณ5 นาทีคุณจะรู้ว่าคุณ เพิ่งทำลายสิ่งเดียวที่ทำให้นิตยสารของคุณอยู่ได้ใบหน้าของเบียงกาซีดลงคุณมอร์แกนฉัน เขายกมือขึ้นอย่าพูดผู้หญิงทั้งสองคนแข็งทื่อความหยิ่งของพวกเธอถูกแก้ไขในเวลาจริง ผู้ชมกำลังบันทึกอย่างเปิดเผยตอนนี้กล้องของพวกเขาจับทุกวินาทีของการล่มสลายของพวกเธออีธานหันกลับไปหาภรรยาเอมม่าที่รักของฉันคุณช่วยอธิบายให้พวกเธอฟังหน่อยได้ไหมว่าพวกเธอเพิ่งพยายามทำลายใครเอมม่าก้าวไปข้างหน้า เสียงของเธออ่อนโยนไม่หวั่นไหว ลอเรนเบียงกาคุณเรียกฉันว่าคนไม่สำคัญ ดวงตาสีน้ำเงินของเธอทิ่มแทงพวกเธอเหมือนน้อ มัมแข็ง แต่นี่คือสิ่งที่คุณไม่ได้ใช้เวลาเรียนรู้ก่อนที่จะตัดสินว่าคุณดีกว่า เธอหายใจเข้าช้าๆแล้ว ด้วยพลังที่สงบของผู้หญิงที่สร้างอาณาจักร โดยไม่ต้องตะโกนเลยเธอพูด ฉันคือเอมม่ามอร์แกนผู้ก่อตั้ง Compassion International Relief CEO ของหนึ่งในองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุด ในโลกองค์กรเดียวกันที่บริจาค 50 ล้านเมื่อปีที่แล้ว เพื่อช่วยเหลือภัยพิบัติองค์กรเดียวกัน ที่สนับสนุนทางการเงินให้กับหอผู้ป่วยมะเร็งที่โรงพยาบาลเซนต์ลุก โรงพยาบาลเดียวกันที่มีชื่อของพ่อคุณลอเรน ลอเรนเดินสะดุดถอย หลังหอบหายใจ ไม่ เธอกระซิบขณะส่ายหัวด้วยความไม่เชื่อ เอมม่าเอียงหัวเล็กน้อยสีหน้าของเธออ่านไม่ออก ใช่ อีธานยิ้มเยาะ โอ้และสร้อยคอที่คุณเยาะเย้ยว่าเธอซื้อไม่ได้นั่น เขาปล่อยให้ความเงียบยืดเยื้อ เอมม่าบริจาคส่วนตัวเพียงพอที่จะซื้อได้50 เส้น และแทนที่จะเป็นเครื่องประดับเธอเลือกที่จะสร้างโรงเรียน ฝูงชนระเบิดเป็นเสียงกระซิบน้ำหนักของการเปิดเผยกำลังทรุดลงริมฝีปากของลอเรนสั่น ฉันไม่ทราบ ไม่ใช่ อีธานกล่าวขอ นักก้าวช้าๆไปข้างหน้าเหนือเธอด้วยความสูงของเขาทั้งหมด คุณไม่สนใจ เสียงของเขามีพิษร้ายในความนุ่มนวล และตอนนี้คุณสนใจแต่มันสายเกินไปแล้ว รถสีดำที่เรียบหรูจอดริมทางเท้าคนขับลงมาและรีบไปหาอีธาน ครับ คณะกรรมการบริหารได้รับแจ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้ตามคำสั่งถาวรของคุณเอเลนทิกลักชัวรี่โฮลดิ้งยกเลิกความสัมพันธ์ทางธุรกิจทั้งหมดกับแบรนด์คอสตาและสิ่งตีพิมพ์ของเบียงกาอย่างเป็นทางการ ข่าวของเบียงกาเกือบจะยอม ไม่ได้โปรด อีธานไม่ได้มองเธอด้วยซ้ำ ลอเรนคว้ากระเป๋าถือดีไซเนอร์ขอ เงเธอเหมือนทุ่นชูชีพ คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เอ็มมาสบตาเธอด้วยความสิ้นสุดที่สงบ โอ้แต่เราทำได้และเราเพิ่งทำ ความเงียบแล้วเสียงปรบมือไม่ใช่แบบลังเลไม่ใช่แบบไม่แน่ใจเสียงปรบมือที่เต็มเปี่ยม และดังกังวานแบบที่มีน้ำหนักแบบที่บอกลอเรนและเบียงกาว่าโลกมองพวกเธออย่างไรตอนนี้ อีธานหันไปหาภรรยาเสนอมือให้เธอ มาเธอที่รักปล่อยให้พวกเธอไตร่ตรองถึงสิ่งที่พวกเธอสูญเสียไป เอ็มมาจับมือของเขาและพวกเขาขึ้นเบลลี่ด้วยกัน ทิ้งเพียงซากปรักหักพังของความหยิ่งที่แตกหักของผู้หญิงสองคนไว้ข้างหลังขณะที่ปาก ประตูปิดอีธานมองภรรยาของเขารอยยิ้มเล็กๆเล่นอยู่บนริมฝีปากของเขาเตือนฉันให้ส่งจดหมายขอบคุณส่วนตัวถึงพ่อของลอเรน ฉันได้ยินว่าเขากำลังหาเหตุผลที่จะตัดมรดกเอ็มมาหัวเราะเบาๆส่ายหัวกำเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้ และด้วยคำพูดนั้นรถขับออกไปทิ้งลอเรนและเบียงกาไว้ท่ามกลางชื่อเสียงที่ถูกทำลายของพวกเธอภายใต้แสงแดดช่วงบ่ายที่ไร้ความปราณีลอเรนนั่งอยู่ในมุมของร้านกาแฟชั้นสูงแว่นตากันแดดขนาดใหญ่ปกป้องใบหน้าของเธอแต่พวกมันไม่สามารถซ่อนเสียงกระซิบได้ นั่นเธอใครบางคนกระซิบผู้หญิงจากบทความเธอใช้เวลาหลา ยปีเพื่อให้แน่ใจว่าเธอคือคนที่ผู้คนอิจฉาตอนนี้เธอกลายเป็นเรื่องเล่าสอนใจโทรศัพท์ของเธอสั่นอีกสายที่พลาดจากพ่อของเธอหลังจากที่อีธานถอนการสนับสนุนของ Atlantic Luxury นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามกับความร่วมมือกับแบรนด์คอสตาความเสียหายกำลังแพร่กระจายและเป็นครั้งแรกที่ลอเรนตระหนักว่าอิทธิพลที่สร้างบนความหยิ่งนั้นเปราะบางเหมือนแก้วอีกฝั่งของเมืองเบียงกานั่งในสำนักงานที่ว่างเปล่าครึ่งหนึ่งของนิตยสารลักษิ อิวผู้ลงโฆษณาถอนตัวและคณะกรรมการกำลังดิ้นรนเพื่อควบคุมผลกระทบเธอพลิกฉบับเก่าคำพูดของเธอเองจ้องกลับมาหาเธอความสง่างามคือการรู้ว่าใครเป็นของที่ไหนและใครไม่ความประชดประชันมันเผาไหม้ ในขณะเดียวกันโลกของเอ็มมาก็เดินหน้าต่อไปในพิธีเปิดโรงพยาบาลเด็กเอ็มมายืนข้างๆอีธานตัดริบบิ้นของหอผู้ป่วยใหม่ ที่มูลนิธิของเธอสนับสนุนกล้องแฟลชไม่ใช่ในอื้อฉาวแต่ในความชื่นชมนักข่าวเข้ามาใกล้คุณมอร์แกนเรื่องราวของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับไม่ถ้วนคุณหวังว่าอะไรจะออกมาจากทั้งหมดนี้เอ็มมายิ้มฉันหวังว่าผู้คนจะเข้าใจว่าความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอและศักดิ์ศรีจะอยู่รอดความโหดร้ายเสมอ ค่ำคืนนั้นโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความผู้หญิงแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองที่ถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ กับความมั่งคั่งสถานการณ์สนทนาเติบโตเกินกว่าเอมม่ามันกลายเป็นขบวนการไม่กี่สัปดาห์ต่อมาในงานกาล่าการกุศล ที่มีสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากลอเรนมาถึงโดยหวังว่า จะได้เศษเสี้ยวของชีวิตเก่าของเธอกลับคืนมาแต่ทันทีที่เธอเข้ามาการเปลี่ยนแปลงก็ปฏิเสธไม่ได้ผู้คนทักทายเธออย่างสุภาพแต่ไม่มีความอบอุ่นการสนทนาสิ้นสุดลงเมื่อเธอเข้ามาใกล้ข้อความที่ไม่ได้พูดชัดเจนเธอไม่ใช่หนึ่งในพวกเขาอีกต่อไปอีกฝั่งของห้องเอ็มมากำลังสนทนากับผู้นำอุตสาหกรรมสังเกต เห็นลอเรนเธอขออนุญาตและเดินเข้ามาใกล้ลอเรนกลืนน้ำลายเอ็ม มาฉันเธอลังเลฉันไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเอ็มมามองเธออย่างมั่นคงนั่นแหละคือปัญหาลอเรนหายใจออกอย่างไม่เป็นจังหวะฉันสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้ไหมเอ็มมาพิจารณาเธอนานก่อนจะตอบมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเป็นใครตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเธอทิ้งลอเรนไว้ที่นั่นยืนอยู่ไม่ใช่ด้วยการแก้แค้นแต่ด้วยบางอย่างที่ทรงพลังกว่ามากทางเลือกเพราะท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้ถูกบังคับให้กับใครบางคน มันคือการตัดสินใจที่พวกเขาต้องทำเองก่อนที่จะไปอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้ง เตือนด้วยวิธีนี้คุณจะไม่พลาดอีกเรื่องที่ทรงพลังอย่างนี้บางครั้งช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เราและคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปตอนนี้บอกฉันสิคุณเคยถูกตัดสินเพียงแค่จากรูปลักษณ์ภายนอกหรือไม่คุณเคยเผชิญช่วงเวลาที่ผู้คนสันนิษฐานว่าพวกเขารู้คุณค่าของคุณก่อนที่พวกเขาจะพูดคุยกับคุณด้วยซ้ำหรือไม่คุณจัดการกับมันอย่างไรฉันอยากได้ยินเรื่องราวของคุณในความคิดเห็นเพราะประสบการณ์ ของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนวันนี้และถ้าเรื่องนี้สัมผัสหัวใจคุณกดปุ่มไลค์และแชร์กับเพื่อนที่นี่เราเชื่อว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับเงินอำนาจหรือความหรูหรามันเกี่ยวกับวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นบอกฉันในความคิดเห็นด้วยว่าคุณกำลังดูจากที่ไหนมันน่าทึ่ง ที่ได้เห็นผู้คนจากทั่วโลกเชื่อมต่อกันผ่านเรื่องราวเหล่านี้ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้จำไว้ว่าความเมตตามีพลังและศักดิ์ศรีมีค่าเหลือประมาณพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป